สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบ เก้าพัน โกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรี มาร์คลินฟาร์มได้มาส่งมอบ เก้าพัน ให้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดในวันนี้ในจำนวน หนึ่งหมื่น ต้น ซึ่งเดินทางมา จากอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่มาตั้งแต่คืนนะครับ แล้วก็มาส่งตั้งแต่เช้าตอนนี้กำลังเอาลง เก้าพัน เพื่อพักไว้ที่ศูนย์พัก เก้าพัน ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เตรียมส่งมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สั่งจอง เก้าพัน ไว้นะครับ เราก็มาพักไว้ที่นี่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะจัดส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งจอง เก้าพัน และเราจะไปส่ง เก้าพัน ให้กับพี่น้องเกษตรกร ถึงที่ถึงจุดที่เกษตรกรให้เราไปส่งนะครับ ตามวันเวลาที่เรากำหนดนัดหมายกันนะครับ เก้าพัน ทุกต้น ของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินฟาร์ม อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ตามต่างจังหวัดหรือที่จังหวัดอื่นๆ เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวนะครับ ต้นพันธุ์ทุกต้น ได้รับมาจากมาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินฟาร์มเพาะกล้าพันธุ์จากต้นพ่อต้นแม่ อายุไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปี ต้นพ่อต้นแม่เป็น พันธุ์เดิมไม่กลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นกล้าพันธุ์ทุกต้นเป็นรุ่นที่หนึ่งเท่านั้น ไม่กลายพันธุ์ไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน ส่วนสูงของกล้าพันธุ์นะครับ เนี่ยฮะเราโดยเฉลี่ยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ นี่ คือความสูงของกล้าพันธุ์นะครับ โดยเฉลี่ยอ่าเราลองมาวัดที่อื่นนะครับ มีความสูงเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ยฮะก็ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ บางต้นถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ นี่คือความมาตรฐาน ของ เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ แข็งแรง ต้นใหญ่ต้นอวบแข็งแรง อันนี้ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่เป็น เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปวัดแถบทางโน้นให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับว่า นะครับ แต่ก็ส่วนสูงจะ อ่าฮะ อ่า นี่ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ โดยเฉลี่ยจะไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร นี่คือความมาตรฐานของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ต้นจะใหญ่ต้นจะอวบจะแข็งแรงนี่นะครับ จะเห็นนะครับว่าต้นใหญ่ต้นอวบแข็งแรงนะครับ นี่ ลำต้นอวบมากนะครับ ครับ ก็ดูส่วนสูงต้นนี้ก็เจ็ดสิบเซนนะครับ นี่ฮะมาตรฐานของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ต้นใหญ่ต้นอวบ นี่ฮะ ความอวบ ของกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้มาตรฐานนะครับ เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวนะครับและเกษตรกรบางคนถามว่าต้นละเท่าไหร่ กล้าพันธุ์ทุกต้นสายพันธุ์ I.M.1 ต้นละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ต้นละห้าสิบห้าบาทนะครับเราส่งถึงที่ การปลูกการปลูกหนึ่งไร่เราใช้ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นถ้าเป็นเชิงเดี่ยว เชิงเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นระยะห่างการปลูกสามคูณสามเมตรนะครับก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น บางกลุ่มบางบริษัทบอกว่าใช้ร้อยต้น ปลูกระยะห่างสี่คูณสี่เราก็ไม่ว่ากันแต่นี้เราก็มามองที่เรื่องของรายได้ ถ้าปลูก ร้อยต้นกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นให้ออกต้นละห้ากิโลต่อต้นต่อเดือนหลังการปลูกปีที่สาม รายได้ของเกษตรกรที่หายไปผลต่างที่หายไป จากรายได้ต่อไร่ต่อเดือนก็ต่างกันไร่ละประมาณพันบาทก็คือถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น คูณด้วยห้ากิโลก็แปดร้อยห้าสิบกิโลแปดร้อยห้าสิบกิโลคูณประกันขั้นต่ำแปดบาท ก็ได้เท่ากับ หกพันแปดร้อย บาทต่อไร่ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าร้อยต้นร้อยต้นก็ต้นละห้ากิโลเหมือนกันก็ได้ห้าร้อยโลถ้าประกันสิบบาท ก็ได้ ห้าพัน บาทต่อไร่ต่อเดือนความต่างในรายละเอียดของรายได้ก็จะต่างกันอันนี้ก็คือถ้าหนึ่งเดือนหายไปพันบาทสองเดือน สองพัน ถ้าปีหนึ่งหายไปเท่าไหร่ห้าปีเท่าไหร่สิบปีเท่าไหร่และโกโก้ให้ผลผลิตยาวนานหกสิบปีที่เงินที่หายไปต่อไร่ต่อเดือน ไร่ละพันละพันละพันต่อเดือนมันก็ต่างกันแล้วนี่คือสูตรการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีเราไม่ได้ปลูกตามความคิดเราไม่ได้ปลูกตามความเคยชินนะครับเพราะว่าโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะเป็นทรงพุ่มใบที่ หนาทึบเกินไปเราจะตัดแต่งกิ่งใบที่เขาหนาทึบช่วงปีครึ่ง เราจะตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อให้เขามีลมระบายถ่ายเทไม่ให้เป็นที่อยู่ของโรคเพลี้ยโรคแมลงอันนั้นเราจะอยู่ในคู่มือการปลูกอีกครั้งหนึ่งเรามีคู่มือการปลูกเรามีเทคโนโลยีการปลูกนะครับเรา ส่งเสริมการปลูก เรามีหลักวิชาการเรามีองค์ความรู้เรามีประสบการณ์เราส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของสายพันธุ์เราได้รับรองมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเรื่องกล้าพันธุ์นะครับเรื่องอายุต้นเรื่องต้นพ่อต้นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็เรื่องส่วนสูงของกล้าพันธุ์ แล้วมาดูที่โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตพอมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด เราเปิดโรงงานเพื่อรองรับผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกกันในจำนวนหกล้านห้าแสนต้น เปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปี เรามีโรงงาน ที่ได้มาตรฐาน เรามี โรงงานที่มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูป เรามีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูป เรามีองค์ความรู้ เรามีเทคโนโลยี เรามีเครื่องมือเครื่องจักรที่ได้รับรองมาตรฐาน การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งตลาดคู่ค้าของเราก็มีหลายชนิดนะครับ จะเป็นโกโก้ผง จะเป็น ช็อกโกแลต จะเป็นเครื่องสำอาง จะเป็นลูกอมรสช็อกโกแลตนะครับ ซึ่ง มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดมาก ลองกดเข้าไปดูข้อมูลในมาร์คลินช็อกโกแลต เราก็จะเห็นว่ามาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดรสัน อาจารย์กนกเกศละอองศรีมีอะไรบ้างในผลิตภัณฑ์และจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับ เราสามารถไปสืบค้นได้ในโซเชียลใน YouTube หรือว่ากด search ข้อมูลเข้าไปเราก็จะเห็น เพราะฉะนั้นเรามีความเป็นมาตรฐานตั้งแต่ เก้าพัน ตั้งแต่บริษัทผู้ส่งเสริมแล้วก็โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต โรงงานแปรรูปช็อกโกแลต เราเป็นโรงงานแปรรูปช็อกโกแลตครับ ไม่ใช่โรงงานที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเป็นโรงงาน แต่ไม่ใช่ เราเปิดขึ้นมาเรามีเครื่องจักรที่ทำ conching ปั่นเป็นช็อกโกแลต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปั่นอยู่ตลอดเวลา เรามีผลผลิต โกโก้ผลสดเข้าโรงงานแปรรูป และเราก็มีผลิตภัณฑ์ส่งให้ตลาดคู่ค้า นั่นคือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกร บางกลุ่มบางบริษัทที่ส่งเสริมเรามองไม่เห็นว่าสายพันธุ์ของเขามีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ยังไง โกโก้สายพันธุ์ที่ส่งเสริมนั้นใช่มาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมไหม และเขามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่ไหน เราไม่เห็นนะครับ กล้าพันธุ์ทุกต้นได้มาจากต้นพ่อต้นแม่อายุกี่ปี ความมาตรฐานของกล้าพันธุ์เป็นอย่างไร ตรงนั้นเราไม่สามารถที่จะไปคิดวิเคราะห์หรือว่าไป ไปว่ากัน แต่เราให้เกษตรกรได้มองเห็นความสำคัญตั้งแต่กล้าพันธุ์ของเรามาตรฐาน และในเรื่องโรงงานเราไม่เห็นว่าบริษัทต่างๆที่เปิดขึ้นมาได้ สองสาม ปี โรงงานแปรรูปช็อกโกแลตมีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงแต่รูปบริษัท แล้วก็มีผลโกโก้อาจจะเข้าไปบ้างประปราย แต่โรงงานเขานั้นได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่ และโรงงานเขาซึ่งเปิดมาได้ สองสาม ปีมีองค์ความรู้ไหม มีเทคโนโลยีหรือไม่ หรือมีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หรือไม่ และผลิตภัณฑ์ที่ได้ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์หรือไม่ ได้รับเครื่องหมายอย.หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์นั้นส่งขายที่ไหน ส่งขายให้ประเทศใด และตลาดคู่ค้าที่สำคัญของเขาอยู่ที่ไหน ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไป เดาเอาได้ว่ามีจริงหรือไม่ และว่าอนาคตข้างหน้าของพี่น้องเกษตรกรจะมั่นคงหรือไม่ถ้าปลูกโกโก้ไปแล้ว ถ้าไม่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจน ถ้าไม่มีตลาดส่งออกที่ชัดเจน การประกาศรับซื้อหน้าสวนราคาเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ราคา ที่เกษตรกรจะมั่นคงยั่งยืน แต่เขาประกาศรับซื้อแล้วเขานำผลโกโก้สุกผลสดเข้าโรงงานแปรรูป เข้าโรงงานแปรรูปแล้วเขาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง และถ้าโรงงานแปรรูปแล้วไม่ได้มาตรฐาน โรงงานแปรรูปแล้วไม่มีองค์ความรู้ไม่มีประสบการณ์ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้วขายไม่ได้ ไม่มีตลาดปลายทางตลาดส่งออก ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าพี่น้องศึกษาข้อมูลแล้วมั่นใจในเรื่องสายพันธุ์ มั่นใจในเรื่องโรงงานแปรรูป มั่นใจในเรื่องราคาผลผลิตที่เขาประกาศรับซื้อ พี่น้องเกษตรกรก็ปลูกได้ เราไม่ได้ไปว่ากัน แต่ให้พี่น้องเกษตรกรคิดวิเคราะห์ในสิ่งที่ผมได้พูดไป เราไม่ได้ไปว่ากัน แต่ขอให้คิดวิเคราะห์ในเรื่องสายพันธุ์ ความแตกต่างของสายพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งอาจจะเป็นพันธุ์ที่ได้จากรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนก็คือกลายพันธุ์ กลายพันธุ์ก็คือเป็นโกโก้เนื้อ นะครับ คุณภาพไม่ได้ตลาดไม่รองรับพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่ปลูกกันมา สามสิบ ปี สี่สิบ ปีมันหายไป สิบ กว่าปีแล้ว และก็กลับมาเติบโตขึ้นใหม่ บริษัทที่มาส่งเสริมบุคคลที่มาส่งเสริมปลูกกลุ่มบุคคล อาจจะได้กล้าพันธุ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้กล้าพันธุ์ที่ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่ อายุที่อายุเยอะ สิบ ปีขึ้นไป อาจจะเป็นกล้าพันธุ์ที่เขาได้มาโดยที่เราไม่รู้ว่าได้มาตรฐานหรือไม่ แล้วเวลาปลูกแล้วผลผลิตจะออกหรือไม่ ออกแล้วผลผลิตจะเป็นยังไง ผลจะดกไหม ผลจะใหญ่ไหม จะได้น้ำหนักไหม เมล็ดในผลในฝักจะลีบไหม เมล็ดจะฝ่อไหมนะครับ แล้วเมล็ดจะงอกไหม และอายุ อายุการเก็บเกี่ยวจะยาวนานหรือไม่ อันนี้เราไม่สามารถที่จะไปคิดวิเคราะห์ หรือว่าไปมองในอนาคตได้ เพราะว่าเกษตรกรเพิ่งเริ่มปลูก แล้วก็ปลูกกันมา สาม ปี สอง ปีแล้วก็เริ่มติดดอกออกผล เริ่มเก็บผลผลิตขายกันได้บ้างปะปาย แต่เกษตรกรที่คิดจะปลูกในระยะต่อไปนี้ขอให้คิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราจะต้องศึกษาข้อมูล เราจะต้องค้นหาความจริงในเรื่องของโกโก้ว่าเป็นอย่างไร อนาคตข้างหน้าเราจะมีรายได้มั่นคงยั่งยืนอย่างที่เขาพูดอย่างที่เขาบอกหรือไม่ และความมาตรฐานของ เก้าพัน มาตรฐานของโรงงานมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ และก็ตลาดคู่ค้ามีความสำคัญทั้งหมดเลยในการปลูกโกโก้ เราลงทุน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน ก็เป็นเงินลงทุนทั้งหมด ถ้าปลูกแล้วเราขาย ผลผลิตไม่ได้ ผลผลิตที่ออกมาเป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งซึ่งเป็นโกโก้เนื้อคุณภาพไม่ได้ ตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ อันนี้เป็นบทคิดวิเคราะห์ตามวิชาการตามองค์ความรู้ที่เราได้มาจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสัณห์ ละอองศรีว่า ถ้าพืชตัวไหนปลูกแล้วไม่มีโรงงานแปรรูป ไม่มีตลาดส่งออกนั่นหมายความว่าความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจปลูกนะครับ นี่เป็น จุดรับส่ง เก้าพัน โกโก้ I.M.1 บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด โครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้ I.M.1 เพื่อพัฒนาอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับ นี่เป็นจุดพัก เก้าพัน จุดรับส่ง เก้าพัน นะครับ เรามาพัก เก้าพัน ไว้ที่นี่ แล้วก็จะส่งให้กับสมาชิกเกษตรกรที่สั่งจองไว้นะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ศูนย์ส่งเสริมการปลูกโกโก้หอมพันธุ์ I.M.1 เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคต ค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์โดยรองศาสตราจารย์ดรสัณห์ ละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมพัฒนามั่นคงยั่งยืน อันนี้นะครับนี่เจ้าของสายพันธุ์ และก็เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากเจ้าของสายพันธุ์ นะครับ อันนี้บริษัทมาร์คลิน ช็อกโกแลตนะครับ เป็นบริษัทแม่นะครับ ซึ่ง รับซื้อผลผลิตเข้าโรงงาน อันนี้เป็นรูปผลผลิตนะครับ ผลโกโก้สุกนะครับ ที่เรามาติดไว้ อันนี้นะครับ ลูกหนึ่งก็หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เราให้พี่น้องเกษตรกรเห็น อันนี้เป็นรูปโรงงานนะครับ ที่ผู้นำกลุ่มของเราไปศึกษาดูงานมานะครับ เป็นโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีครับ มั่นคงยั่งยืนครับ ครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้ ควรคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้าน โกโก้พืชแห่งอนาคต เราส่งเสริมการปลูกภายใต้การตลาดนำการผลิต เพราะเรามีโรงงานแปรรูปแล้ว เรามีตลาดส่งออกแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีความชัดเจนในทุกเรื่องนะครับ ส่งเสริมโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด มาสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพนะครับ สร้างผืนป่าสีเขียว มาสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยนำโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอม ของบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด สามารถ จอง เก้าพัน และแจ้งรับ เก้าพัน มาได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด หรือสั่งจอง เก้าพัน กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ในแต่ละจังหวัด ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ